สวัสดีครับ ผมบ้านอยู่ยะหาครับ พอดีว่ามีโครงการ ผมก็เลยสนใจที่จะมาเข้าโครงการของทำชาชักครับ ก็ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ครับ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับชาชัก ผมก็ไม่เคยเรียนเหมือนกัน เพิ่งจะได้มาเรียนครั้งแรก ค่อยๆเรียนรู้ไปครับ เปิดร้านสร้างรายได้ครับ
มากค่ะ เพราะได้เอาไปต่อยอด เพราะว่าที่ร้านมีร้านอยู่แล้ว แต่ไม่มีเมนูใหม่ๆไง ก็เมื่อวันก็ได้ลองขายเมนูใหม่ไปแล้ว คือรสชาติก็จะถูกปากมากกว่า มันเปลี่ยนไปจากที่เราขายเดิมอยู่แล้ว
อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง
ใช่ ก็ว่าอ่อนนุ่มละมุน